หลายคนก็อยากให้ผมออกมาชี้แจงนะครับ แล้วก็สรุปดราม่าเกี่ยวกับปลิงนะครับ สำหรับปลิงเนี่ยนะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นปลิงสายพันธุ์ชั้นดี ปลิงที่มีประโยชน์ หรือปลิงรักษาโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็ ปลิงมันก็คือปลิงอยู่วันยังค่ำซึ่งหน้าที่หลักของมันก็คือ มันจะต้องคอยเกาะนะครับ ไปตามสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์นะครับ เพื่อดูดเลือดนะครับ หน้าที่ของมันก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ในเรื่องของปลิงของการทำคลิปเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็ต้องแยกกันก่อน ซึ่งในวันก่อนเนี่ยผมได้พูดถึงเรื่องของการทำคลิป Skibidi ซึ่งเป็นกระแสที่แบบว่าถ้าเกิดว่าใครมานั่งวิเคราะห์ Skibidi เนี่ยก็จะได้ยอดวิวแบบหลักแสนง่ายๆนะครับ ทีนี้ทำไมถึงปลิง เราไม่มีสิทธิ์วิเคราะห์เหรอ เช่นวิเคราะห์บอล วิเคราะห์หนัง รีวิวหนัง รีวิวเกมหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องแยกกันก่อน การวิเคราะห์หนังนะครับ เราเอาข้อดีมาหรือข้อเสียมาบางครั้งเนี่ยจะทำให้เรานะครับอยากไปดูหนังเรื่องนั้นจริง ๆ หรืออยากซื้อหนังจริง ๆ ซึ่งมันมีผลให้ผู้ผลิตหนังเนี่ยผู้สร้างนะครับเขามีโอกาสได้รายได้ เกมนะครับก็เช่นกัน นะแล้วก็อีกหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรืออะไรพวกนี้ ทีนี้ในเรื่องของ Skibidi เนี่ย การมาวิเคราะห์เนี่ยถามว่าคนที่ดูวิเคราะห์นะครับ จะมีสักกี่คนที่ จะไปดูช่องจริง นะก็มีแหละที่ไปดูช่องจริง แต่บางคนเนี่ยเลือกที่จะดูช่องวิเคราะห์ไปเลยทำให้ช่องจริงเนี่ยเขาเสียนะครับ คนดูในตรงนี้ไปนั่นแหละที่ทำให้ผมได้พูดออกมานะครับ ในวันก่อนผมไม่ได้เจาะจงนะจริงๆ ผมแค่ยกตัวอย่าง ซึ่งช่องไหน ปิงที่สุดดังที่สุด ผมก็หยิบช่องนั้นมาพูดนะครับ ถามว่าไม่ชอบเป็นการส่วนตัวไหมไม่ชอบลักษณะนี้เป็นการส่วนตัวครับ ไม่ว่าจะเป็น spoil หนังนะครับ เช่นกัน ซึ่งการ spoil แล้วบางครั้งมันทำให้ เราไม่อยากดูนะครับ เราไม่ไปดูหนังเลย ไม่ไปดูเรื่องเต็มเลย แต่ถ้ารีวิวหรือเอาข้อดีอะไรอย่างเงี้ยมาเนี่ย บางครั้งผมก็ต้องไปหาหนังเรื่องนั้นดู ผมจะบอกคนที่บ้านเสมอว่า อย่าไปสนับสนุนไอ้พวก spoil หนังอะไรพวกนี้ หรือว่าไอ้พวกที่ react แต่ก็อย่างว่าแหละครับ เด็กๆเขาก็ชอบดูนะครับ ทุกวันนี้ลูกผมก็ยังแอบดูอยู่นะครับ ซึ่งคนดูมันก็ไม่ได้ผิด ตัวในคนทำเนี่ย ถามว่ามันผิดไหม มันทำได้เพราะว่าเขายังไม่ได้แจ้ง strike แต่ถามว่าในคำว่าไม่ผิดเนี่ย คุณถูกแล้วเหรอครับ มีใบอนุญาตขอไหม มีส่งเมลขอแล้วเขาตอบรับไหมว่าคุณทำได้ ถ้าคุณมีคุณเอาออกมาดิใช่ไหม ผมทำคลิปขอโทษคุณได้เลย ถ้าคุณมีอ่ะใช่หรือเปล่า ทีนี้ก็เอามาทำกันเองแล้วก็บอกว่าเขาให้แล้ว คือเขาปล่อยสาธารณะเพราะอะไร เพราะว่าในช่วงที่เขาทำเนี่ย มันเหมือนเป็นการแบบ กระจายฐานเหมือนอยากจะให้ดังเหมือนเราได้เกมมาเล่นให้เขาพอเราเล่นให้เขาปุ๊บเขาก็ขายเกมได้คนก็รู้จักเกมเยอะอะไรประมาณนี้แต่ทีนี้ว่าพอทำไปทำมามันเกิดการไม่แฟร์ต่อผู้สร้างซึ่งบางทีคลิปผู้สร้างเองก็จะโดน strike เองเนื่องจากว่า มันมีภาพวิดีโอที่ตรงกันถึงเราเนี่ยจะเอาไปตัดต่อใหม่นะครับยกตัวอย่างเช่น ผมเอาหนังมาตัดต่อใหม่ใส่เสียงใหม่แต่คำว่าผิด ยังไงก็ต้องผิดอยู่วันอย่างข้ามเพราะผมไม่ได้สร้างหนังมาผมแค่ไปเอาของเขามา แต่อย่างนักพากย์เนี่ย ที่เอาการ์ตูนมาพากย์ใส่เสียงลงไปอันนี้ผมชื่นชมนะถึงจะเอาผลงานลิขสิทธิ์มาแต่นั่นคือ คุณมีความสามารถที่พากย์เสียงได้เสียงน่าฟังอันนี้ผมชื่นชมผมถือว่าโอเค fair use นะครับถ้าคุณจะมีรายได้หรือไม่มีนั่นคือความสามารถของคุณแต่กับการที่เราไปดูดคลิปเขามาเพื่อวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายดายมากๆโดยที่ไม่ต้องลงทุนคุณไม่จำเป็นที่จะต้อง มีคอมแสนสองแสนเลยยกตัวอย่างเช่นเกม ARK เนี่ยถ้าจะเล่นให้ภาพสวยสุดๆต้องใช้งบถึงแสนถึง200,000นะครับในบางครั้ง นั่นแหละครับที่ผมพูดไปและช่องใหญ่ๆส่วนใหญ่คอมเขาก็ หลักแสนหมดนะครับมากมาย ไม่ต้องบอกชื่อก็คงจะรู้ว่าเป็นใครนะครับประมาณนี้แหละ ก็อยากให้คนที่มาดูนะครับดูจบแล้วก็แสดงคอมเมนต์นะผมก็ไม่ได้ว่า ทำแล้ว มันไม่ได้มันไม่ควรทำแต่คุณควรที่จะมี สิ่งที่เป็นหัวสมองของตัวเองบางคนบอกผมอะไร้หัวสมอง ผมเล่นเกม ARK นะครับมาไม่ต่ำกว่า 2,000 part ซึ่งจริงๆเกมนี้ ถ้าไม่มีสมองจริงมันน่าจะจบไปที่100 part แล้วครับเพราะเกมมันไม่มีอะไรครับผมก็ต้องพยายามผสม map ผสม mod เอานู่นมาใส่เอานี่มาใส่อย่างในปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยครับมันก็ต้องบอกเลยว่ามันจะซ้ำซากเพราะมันไม่มีอะไรจะเอามาเล่นแล้วแล้วคนดูก็ ยังขออยู่ผมก็ต้องเล่นต่อนะครับในปีหน้าผมก็มีแผนว่าผมอาจจะหยุดเล่นถ้ามันไม่มีอะไรอัปเดตเนื่องจากว่ายอดวิวมันลดลงมาแล้วนั่นก็หมายความว่าคนดูของผมเขาไม่ได้ชอบที่อยากจะดู ARK แล้วผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นมันเพราะผมไม่ได้เดือดร้อนกับการที่ผมไม่ต้องเล่น ARK นะครับที่ผมยังเล่นอยู่เพราะว่ายอดวิวมันยังสูงคนยังชอบอยู่ทีเนี้ยยอดวิวตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นอวตาร นะครับเกมเอาชีวิตรอดทั่วไปมันก็มียอดวิวใกล้เคียง ARK ผมสามารถเล่นเกมอะไรก็ได้ที่ผมยังไม่ทิ้ง ARK ทุกวันนี้ก็เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ผมชอบและเด็กในช่องผมก็ชอบมันแล้วผมก็ส่งต่อความสุข ให้หลายๆคนในวัยเด็กนะครับในช่วงนี้ก็ได้โตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพบางคนดูอายุ12ไปจนถึงอายุ18นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็จะ40อยู่แล้วนะครับก็อีกสักพักก็คงจะวางมือแหละนี่ก็คือสรุปของปิงนะครับ แล้วก็มันก็ยังไม่จบดราม่าอีกมันเป็นสิทธิ์ของเขาไปเสือกเขาทำไมผมก็ไม่อยากจะเสือกแล้วครับแต่ผมอยากให้วงการมันไม่มีความทุเรศที่แบบว่า ไปหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองง่ายดายขนาดนั้นนะครับ คุณควรที่แบบว่า50 50 80 20ก็ยังดีไม่ใช่99แล้วยังมีบางช่องนะครับหน้าด้านภาคภูมิใจ แบบกูจะเป็นปลิง 99.9% เหมือนกับประมาณเยาะเย้ยผม คุณไม่ต้องมาเยาะเย้ยผมหรอกครับ ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไร ทุกวันนี้ผมมีเงินในบัญชีเป็นล้าน
What the fuck?
เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ยื่นภาษีทุกปี คุณเตรียมตัวรับสรรพากรได้เลย ยิ่งรายได้มากขึ้นตอนนี้เขาก็กำลังตรวจ เดี๋ยวสักพักถ้าโดนเตรียมเงินเอาไว้เยอะหน่อย เพราะถ้าไม่มีจ่ายเนี่ยเขาจะคูณ2 นะครับ ตามนั้นแหละครับผม วันนี้ก็ไม่ได้แขวกใครนะครับ ก็พูดแบบเป็นกลางนะไอ้เรื่องที่ไม่ชอบก็ไม่ชอบ แต่ก็ได้อธิบายค่อนข้างละเอียดนะครับ ในเรื่องของปลิงนะปลิงก็คือมันต้องดูดเลือดมันต้องเกาะไปเรื่อยๆ ถ้ามันไม่เกาะคนนี้มันก็ต้องไปเกาะคนอื่น และนี่สำคัญคือมันตายยากนะครับ บางทีดึงไม่ออกต้องเอาไฟลนไฟลนแล้วก็ยังไม่ตาย นั่นแหละครับปลิง